สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็ มาเยี่ยมบ่อที่เปิดใหม่ครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับได้ถ่าย แหมคลิปแรกก็มาถ่าย ยังสูงอยู่นะครับนี่ก็ไม่ได้มาก็เกือบเดือน ได้ครับเกือบเดือน แหมลงไปเยอะเลยเกือบ 3-4-5 เมตรนะครับ คลิปแรกก็มาก็ถ้าใครดูก็มี รุ่น8กับรุ่น7ครับสองคันของนัทอินเตอร์ไพรส์ของ นายกนะครับ ก็น่าจะออกแล้วแกถมน่าเสร็จแล้วนะครับหน้างานแกตัวเมือง วันนี้ก็ มีของ ปานาเระก่อสร้างครับ แล้วก็ตาปีแท็กเตอร์ครับอันนี้ก็ มารับลูกรังครับอันนี้เป็นงานถนนทั้งนั้นเลยของทั้งสองบริษัทนะครับแล้วก็มีรถนอกมาเอาดินก็มีเหมือนกัน6 ล้อ ใหม่ๆเลยนะครับ เสียงยังมีเลย36เป็นของปานาเระก่อสร้างครับ แกก็ถมอยู่หน้างานตรงนี้ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ ประมาณ 4-5-6 โลได้ ออกจากบ่อไปนะครับ วิ่งก็ประมาณ5 คันของแกอีซูซุหมดเลย36ก็มี27หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้คันหนึ่ง ถ้าใครสนใจครับอยากทำงานนะลองไปสมัครดู ทีมงานของปานาเร่ก่อสร้างครับช่วงนี้ก็พนักงานยัง ไม่ค่อยครบนะครับ ตำแหน่งก็ยังว่างอยู่ครับ ลองไปถามหาดูนะครับ ทีมงานจากปานาเร่นะครับ อันนี้ก็โชเฟอร์คันนี้ขับแมคโครอีกครับ10 ล้ออีกครับอันนี้มารับดิน ได้เที่ยวที่2แล้วแล้วก็ตอนบ่ายแกบอกว่าน่าจะขับแมคโครแล้วนะครับเคลียร์ดิน อันนี้ก็คิวยังอีกยาวไกลนะ2-3 คันอีกด้านหน้านี้ที่ หลังพุ่มไม้นี้ โอเคนะครับ มาชมคันนี้ตัก สัก คันหนึ่ง ของตาปีก็ ถมคอสะพานแล้วนะครับถนนตีเลน ใหม่นะครับ จาก โรงเรียนมะพร้าวต้นเดียวไปจนถึงอำเภอยะหริ่งครับบางปู ตรงนี้ก็เหลือแต่สะพานใหญ่เท่านั้นเองที่ยัง สร้างไม่เสร็จนะครับก็ยังข้ามไม่ได้ตรงนั้นนะครับทาง แต่ว่าไปได้ครับแต่ว่าต้องเลาะเข้าในหมู่บ้านนะครับทาง แถวคันนานะครับ รถใหญ่ก็ไปได้ครับ ถ้าใครผ่าน ตรงนู้นเป็นคูโบต้าครับ ทีมงานชาวบ้านนะครับ โอ้ยไม่ออกหรอกต้องแคะก่อนนะครับ ไม่ต้องตีออกแบบนั้นถ้าหน้าดินมันไม่ออก อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ20 กว่าเที่ยวแล้วนะมาแมคโคร พวก10 ล้อเนี่ย6 ล้อก็ได้ประมาณ คนละ3 เที่ยว2 เที่ยวนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน10 กว่าเที่ยว10 กว่าเที่ยวโทษที10 กว่าคันนะวันนี้ที่วิ่ง โอ้รั้วสีเลยนะครับ โอ้ นี่ก็แกเพิ่งถอยมาหลังจาก รุ่น10จะออกมาไม่นานนะครับโอ้เสียดายเลยแกบอกว่ารอรุ่น10ออกมาเร็วหน่อยก็โอเคเลยเดี๋ยวว่าจะเอารุ่น10ไปเลย อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่แกก็ มากินเที่ยวนะครับจากเทพาทีมงาน โอ้นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะเต็มนี่ก็ปาไปเกือบ7 นาทีแล้ว ดินก็แข็งครับดินแน่นจริงๆเลย ไม่น่าถึงทำถนนนี้นายช่าง ถึงชอบเลยนะครับดินแบบนี้ลูกรังแถวนี้นะครับ โอ้ร้อนนะครับเดี๋ยวขอหลบที่ร่มแป๊บนึง ก็รอเข้าคิวอยู่ครับ ใส่อีกครับแหมรั้วสีนี้ เยอะอยู่นะ จริงๆถ้ารั้วสามนี่ก็น่าจะได้เลยนะครับ เจอสัญญาณแล้วนะครับ อันนี้ก็ เปิดไปก่อนนะ เอาสต็อกไว้ นี่ก็น่าจะโอเคนะครับเที่ยวแกน่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันพอกับ ผ่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ผ่อนออกเลย รถหนาแน่นดี ใส่ เสียงถอยเหมือนของ แถวแถบอินโดเลยครับรถ หน้าดินก็มีเหมือนกันนะหน้าดินสวยๆครับถ้าใครต้องการหน้าดินก็มารับได้นะครับที่บ่อ ไว้ถมเอาไว้ปลูกไว้อะไรนะครับสวยๆเลยอีกเยอะเลยนะครับต้องการกี่คันก็ได้เลย ราคานี่ก็มาคุยกับเจ้าของเองเลยครับก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันราคาหน้าดินเท่าไหร่ โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปชมU55 กันสักนิดนึงประเดี๋ยวถ่ายรถเล็กนี่เขาใช้ เวลากันเท่าไหร่นะครับตัก ส่วนใหญ่แกก็เอาแบบหน้าดินครับของแกนะ น่าจะถมแบบบ้านๆครับ แถวบ้านครับ เป็นลานนะ โอ้โห ใส่เยอะจริงครับแต่นิดนึง โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อูโซ่นี่ก็ เบาะใหญ่นะครับเบาะหลัง เพลาแกใหญ่มากเลยครับนี่ ไม่ค่อยจะขาดเท่าไหร่นะครับ เป็นยูสุนี่ก็ ยิ่ง โยกโยกหลายๆครั้งครับเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมเรียกแบบนั้นนะ เพลาขาดเลย ไม่ไหวสู้กับแรงไม่พอนะรถหนัก มาต่อกัน ก่อนจะจบคลิปนะครับเป็น27วันนี้ก่อสร้างครับ อันนี้ก็น่าใกล้จะเต็มแล้วนะตอนนี้ ฝนก็ น่าจะเริ่มมาหรือเปล่านะครับเย็นนี้ เห็นมืดมืดครึมครึมอยู่ท้องฟ้า สว่างมืดสว่างมืด เมื่อวานก็ไปหน้างานของดูวาแท็กเตอร์ครับแถวชลประทานมายองก็ฝนตกเลยแถวนั้น พอออกจากตรงนั้นมาเข้าในตัวเมือง ไม่มีฝนเลยนะครับ แต่ที่หน้างานแกนี่ฝนตกหนักมากเลยจน จะเกรด หินคลุกไม่ได้เลยนะครับ แตรดังมากเลย โอเคครับ แล้วก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโคโบต้าคันนู้นก่อนสักคลิปหนึ่ง ก็จะออกจากบ่อนี้ไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจครับ เครื่องจักรใน KOMATSU ก็ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมให้รายละเอียดนะครับมีพร้อมกับเบอร์เซลล์ไปนะครับ แต่ก็ถ้าใครต้องการนะหน้าดิน ลูกรังก็เข้ามาได้เลยบ่อนี้ครับเจ้าของรออยู่ คุยกับเจ้าของเองเลยครับ ราคาเท่าไหร่ครับหรือว่า จะเอาแมคโครเข้ามาก็สอบถามได้เหมือนกันโอเคครับ ก็ขอฝากแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมา อัปเดตแล้วก็มาถ่ายให้ชมกันอีกครับ36ทั้งนั้นเลยครับของพันนาเระ โอเคนะครับ